เออหลังคาเพื่อนบ้าน หลังคาเพื่อนบ้านร่วงมาใส่หลังคาฉัน ทะลุเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูนี่กระเบื้องเขา เดี๋ยว ขึ้นดาดฟ้ากัน ของบ้านใครอ่ะ
บ้านทางโน้นน่ะ
เราต้องให้เขามารับผิดชอบเหรอหลังคาเขาอ่ะ ก็ไปเคาะประตูเรียกรถแล้ว
ฝั่ง
ของของเขามันร่วงมาใส่หลังคาเราก็ต้องให้เขาแบบรับผิดชอบอ่ะ นะ น้องขึ้นไปดูดิ ดังหึม ตกใจหมดเลย คาเขามันร่วงมาใส่ของเราก็ต้อง ให้เขาเรารับผิดชอบ นี่เด้ โอเคบ้านหลังนี้ นี่ นี่เด้หลังคาเขา ร่วงหึ่มมาใส่ นี่